สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านเดี่ยวนะคะหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ครึ่งปูนครึ่งไม้ตามรูปเลยค่ะ อยู่บนเนื้อที่ 194 ตารางวานะคะ อยู่ที่ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ อยู่ฝั่งเทศบาลนะคะ อยู่ติดกับโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติภูเขียวค่ะ เดินทางไปหน่วยงานราชการก็ได้นะคะ หรือว่าหน้าปากซอยนะคะ ก็จะมีเซเว่นนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบๆค่ะ ติดทางไปชุมแพจังหวัดขอนแก่น อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ในซอยมีตลาดนัดด้วยนะคะ และที่ดินตรงนี้นะคะ เจ้าของมีแผนสำหรับการทำหอพักนะคะ ขนาด 10 ห้อง ตามแบบหลังก่อสร้างก็จะอยู่ในรูปสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเขาไปรับชมรูปกันนะคะ มีแบบแผนให้พร้อมค่ะ เพราะว่าในละแวกนั้นนะคะ ตอนนี้การทำกิจการหอพักนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นบ้านพักรายวัน หรือว่าทำเป็นหอพักก็ตามนะคะ เรียกกันได้ว่าบูมมากค่ะทุกท่าน ชมพื้นที่กันก่อนนะคะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ 194 ตารางวา ราคา 2,100,000 บาทนะคะ พร้อมบ้านให้ด้วย 1 หลังตามรูปนี้เลยนะคะกำลังมีแผนที่ว่าจะปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อประกอบธุรกิจนะคะ ท่านใดสนใจหรือว่าจะต้องการที่ดินตรงนี้ไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ก็ทำเลดีๆค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติภูเขียวนะคะ เจ้าของเลยมีแบบแผนตามนี้เลยนะคะ ที่จะทำเป็นบ้านพักรายวันนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อทำกิจการสานต่อเนาะญาติมาเฝ้าไข้ได้มีที่พักนะคะ ตามนี้นะคะ สนใจนัดชมพื้นที่แปลงจริงได้ค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ สามารถติดต่อสายตรงเข้าไปยังเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ เป็นเบอร์โทรเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ JK โนเพียงแนะนำให้ท่านได้ชมกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ